เอา
วันนี้เป็นวันที่เมียสงสัยนะครับวันอาทิตย์ที่เมียสงสัย เพราะว่าฝนตกน้ำเจิ่งนองถนน คุณเก็ตก็ยังมาเล่น ก็เลยเก็บหลักฐานชิ้นนี้ให้สุดที่รัก ไว้ดูครับ
ทำไมเรา
ปรับองศานี่มันปรับอะไรแล้ววะปุ่มไหนแล้ววะ
ปรับอะไรอ่ะเลี้ยวเหรอ
เออองศาเลี้ยว
กินอะไรอ่ะกินซ้ายกินขวา
ไม่ผมจะให้มันเลี้ยววงในเพราะว่าไอ้สนามนี้มันไม่ต้องออกแรงมัน
อะไรไม่เข้าใจ
เลี้ยววงในเอา
ไม่คื
กินซ้ายหรือกินขวา
อไอ้เดิม
จะให้มันหักเลี้ยวเยอะๆใช่ไหม จะให้มันหักเลี้ยวเยอะๆอ่ะให้สุดอ่ะ
มันอะไรแล้ววะ
ให้มัน120ไปเลยอ่ะ
เดี๋ยว ให้ servo กินเยอะๆเหรอ
เออมันตัวอะไรแล้ววะ
เอามาดูดิ ทำไมหน้าจอเป็นอย่างนี้วะ
หมุนนี่หมุนไอ้ตัวนี้ไหมวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเลย
ตัวนี้เหรอ
เออ เอา100เลยนะ
เฮ้ย90พอเฮ้ยเยอะไปแล้ว
ไป100เลยแล้วค่อยบังคับเอาที่ตรงนี้
เออ100ก็ได้100ก็ได้
มัน 120 หรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้วมืออย่างนั้น
นะ100 100โอเค
แล้วหมุนไปทางนู้นหมุนไปทางนู้นหมุนมองอะไร
เพราะว่ามันไม่ต้องใช้แรงเยอะปกติผมไม่กล้าให้มันเยอะ
นั่นแหละ หักเลยหักดิฟเลย เออหักให้หมดแล่
มันไม่ปัดเพราะว่า
ปัดแล่
ไม่ มันไม่
ไม่กล้าหักเองเออ
ให้สุดทีเดียวแหละ
เนี่ยสุดแล้ว เห็นไหม
เฮ้ยทำไมวะ
หมุนเลยเห็นไหม
ทำไมวะ
คือคุณเข้าใจไหมไอ้พื้นเนี่ยมัน